วันนี้เราได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาขยะในทะเลและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม
พวกนายรู้ไหมว่าขยะที่เราทิ้งไปเนี่ยสามารถทำลายธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตได้มากแค่ไหน การเก็บขยะบนชายหาดเนี่ยสามารถลดปัญหาเหล่านี้ได้
แล้วเราจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะ
ก็มีการเก็บขยะที่ชายหาดเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุด นายว่าไหม
งั้นเราไปทะเลกันไหมล่ะ
ไปไปไป
ไปสิ เฮ้ยนัทเราว่าเรามาทำความสะอาดชายหาดกันดีกว่า
เห็นด้วยวะ ต้องเริ่มมาแหละ
การอนุรักษ์ทะเลเกี่ยวกับขยะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องการความร่วมมือจากหลายฝ่าย นี่คือวิธีการบางส่วนที่สามารถทำได้ ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เช่น หลอด ถุงพลาสติก ขวดน้ำ และหันมาใช้วัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ การรีไซเคิล ส่งเสริมการแยกขยะและการรีไซเคิลในครัวเรือน โรงเรียน และสถานที่ทำงาน เพื่อลดปริมาณขยะที่ถูกทิ้งลงทะเล ขยะตามชายฝั่งเป็นปัญหาที่สำคัญและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลอย่างมาก ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับขยะตามชายฝั่งมีดังนี้ ประเภทของขยะตามชายฝั่ง พลาสติก เช่น ถุงพลาสติก ขวดน้ำ หลอด ฝาขวด ซึ่งเป็นขยะที่พบมากที่สุดและมีอายุการย่อยสลายยาวนานที่สุด ขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหารและเศษพืช โลหะ เช่น กระป๋อง ฝาขวด แก้ว เช่น ขวดแก้ว เศษแก้ว ขยะอื่นๆ เช่น ยางไม้ ผ้า ผลกระทบของขยะต่อสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ เช่น สัตว์ทะเล สัตว์ทะเลอาจจะกินขยะพลาสติกเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งสามารถทำให้สัตว์เสียชีวิตได้ หรือขยะอาจจะติดอยู่ที่ร่างกายสัตว์ ทำให้สัตว์เคลื่อนที่ลำบาก การให้ความรู้และสร้างความตระหนัก ให้การศึกษาและจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักในเรื่องขยะและผลกระทบต่อทะเลในชุมชนและโรงเรียน
วันนี้เราทำได้ดีมากเลยนะ ใช่ เรามาทำแบบนี้กันบ่อยๆดีกว่านะ
ใช่แล้วทุกครั้งที่เรามาที่นี่เราจะทำให้มันดีขึ้น ใช่ไหม วันนี้เราได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาขยะในทะเลและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม
พวกนายรู้ไหมว่าขยะที่เราทิ้งไปอ่ะสามารถ <laughs> มึงจะให้มันยืมทำไมอ่ะ
เฮ้ยบีมเราว่ามาเก็บ เฮ้ยเอา
วันนี้เราทำได้ดีมากเลยนะ ใช่ เรามาทำแบบนี้กันบ่อยๆดีกว่านะ
ใช่